แม่พี่น้อง ฉันพาลูกพาหลานลงไปทุกทาง หลานก็ตกใจฉันก็ตกใจ หลังคาโรงเรียนเปิงหลังคา น้ำห้องเปิง แม่พี่น้อง ฉันพาลูกพาหลานลงไปทุกทาง หลานก็ตกใจฉันก็ตกใจ หลังคาโรงเรียนเปิงหลังคา น้ำห้องเปิง
อ่าตอนฝนมาลมมาก็ปิดประตูหน้าต่างพาเด็กๆมา มากอดกันตรงนี้แหละมีผ้าห่มผืนหนึ่งกอดอุ้มเอาเด็กแปดคนค่ะ ค่ะแต่ที่มันผิดสังเกตตรงที่ว่าน้ำมันมาตรงมุมนู้นแล้วหลังคามันเปิง ก็เลย แล้วตรงเนี้ย มัน มันยุบยาบยุบยาบถ้ายุบลงมาเพราะว่าน้ำมันก็ สาดลงมาจากนี่เลยตั้งแต่หลังคามันยกเครื่องไปน้ำมันก็เต็มเปียกปอนกับเด็กๆแล้วมันกลัวมันล้มทับมันตกทับเราก็เลยคุยกับเด็กๆว่าเอามาครูพาหนูวิ่งลงไปข้างล่างนะ อ่าไป อ้าว ก็พาเด็กลงไปจะมีเด็กอยู่แปดคนแต่อยู่สองสามคนที่เขาไม่กล้าวิ่ง ก็พาเด็กที่กล้าวิ่งลงไปกอดเสาตรงที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ครูก็ถึงมาเกาะ
ค่ะกอดเสารอครูตรงนี้นะลูกเดี๋ยวครูไปรับดีแม็กไปรับเซเว่นก่อน ก็ก็ไปรับ ก็ทยอยขึ้นมารับเด็กสองคนสามคนลงไป ค่ะคือแล้วก็ ครูคะทำไมเราไม่โทรให้คนอื่นมาช่วยมั่ง ก็เลยโทรศัพท์อยู่ข้างบนลูกเดี๋ยวครูขึ้นไปเอาโทรศัพท์ก่อนก็ขึ้นมาเอาโทรศัพท์แล้วก็เลยแชร์นั่นแหละค่ะถ่ายพอให้บอกให้ ผู้ปกครองได้เห็นมั่ง อ่าคือตอนตอนที่อยู่บนเนี้ยไม่ร้องกันหรอก แต่ตอนที่มันโยบจ้าบโยบจ้าบที่มันจะครูครับคือเด็กเขากลัว เอาอย่างนี้เพราะว่ากลัวกลัวมันพังลงมาทับเด็กก็เลยว่าเดี๋ยวครูพาลงไปข้างล่างใจเย็นๆลูกใจดีๆนะก็บอกปลอบใจเขาแหละแต่ว่าคือเด็กมีแต่เด็กเล็กปหนึ่งเขาก็ทีนี้ร้องมันมีคนหนึ่งที่เขาร้องอย่าร้องลูกไอ้ร้องอ่ะทีนี้ที่ร้องคือเด็กเขาร้องโฮเขาตกใจเขากลัวแล้วเห็นโรงเรียนเขาพังเขาร้องโรงเรียนผมพังแล้วเขาประมาณนี้ก็เลยว่า ก็เลยว่า ร้องเพราะว่า สงสารเด็ก ห่วงเด็กว่าอุ้ยทำยังไงฉันจะกอดใครฉันจะฉันก็เลยบอกว่า อ่าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยฉันดูมาช่วยเอาแบบคืออยากให้ผู้ปกครองมาดูเอาลูกเอาเต้าก็คือต้องเอาเด็กไว้ก่อนไม่ห่วงอะไรห่วงแค่ว่าเด็กฉันต้องเอาเด็กให้รอดฉันกลัวตรงนี้มันจะยุบทับเด็ก ค่ะแล้วทีนี้มันก็จะมีที่ดราม่าว่าทำไมได้ถ่ายทำไมไม่ดูแลเด็กทำไมไม่พาเข้มแข็งให้เด็กเข้มแข็งคือณเวลานั้นสถานการณ์นั้นเด็กเขาร้องระงมเลยเรากอดแล้วว่าด้วยความ ภาษาอีสานภาษาอีสานเราคือเหลือใจเหลือใจอยากอุ้ยมาช่วยเด็กมาช่วยฉันสงสารเขาเขาร้องคือขวัญกระเจิงไปหมดเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ